เกี่ยวยางกับเครื่องมือจัดฟันใสยังไง ในคลิปนี้จะมาบอก การเกี่ยวยางสามารถนำมาผสมใช้กับการจัดฟันใสได้ หมอสามารถดีไซน์ถาดจัดฟันให้มีรอยหวำแบบนี้ได้ จะได้มีพื้นที่ให้หมอติดเหล็กบนฟัน ถ้าไม่ได้ถูกออกแบบมาจากระบบ หรือถ้ามีบางตำแหน่งที่หมออยากจะติดเหล็กเพิ่มระหว่างการจัดฟัน หมอสามารถใช้เครื่องมือตัวนี้สร้างรอยหวำบนถาดจัดฟันได้ เมื่อเจาะรูเสร็จแล้ว จะเห็นเป็นลักษณะแบบนี้ ต่อมาก็ต้องใช้กรรไกรแต่งขอบ เพื่อไม่ให้มีรอยแหลม เพื่อป้องกันการบาดเหงือกหรือริมฝีปาก เวลาสวมถาดทับฟัน ก็จะมีพื้นที่พอดีให้หมอติดเหล็กจัดฟัน ลักษณะแบบนี้เราจะเรียกว่า button จะติดกี่ซี่กี่ตำแหน่งก็ขึ้นอยู่กับแผนการรักษาของคุณหมอ เสร็จแล้วหมอจะสอนวิธีการเกี่ยวยาง ยางอาจจะต้องใส่ทั้งวัน หรือใส่เฉพาะช่วง ขึ้นอยู่กับแผนการรักษาของคุณหมอ คุณสามารถถอดยางและถาดออกได้ ตอนทานข้าวและแปรงฟัน ใครเคยเกี่ยวยางแบบนี้บ้าง แชร์บอกหมอด้วยนะครับ